สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง มีเนื้อที่ตามเอกสารทั้งหมด ห้า ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบแปดจุดเจ็ด ตารางวา ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จ โฉนดพร้อมโอนนะครับ ด้านหน้าติดถนน สี่ เลน บ้านบึงแกลง หมายเลข สามสี่สี่ ความยาวขนานตามถนนประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินติดถนนคอนกรีต เป็นถนนสาธารณะนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ราคาขายไร่ละ สาม ล้านบาท ท่านใดที่สนใจนัดดูเข้าชมพื้นที่จริงได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ ด้านหน้าติดถนนสี่เลน รูปแปลงตามเอกสารตามโฉนดเป็นรูปตัว L นะครับ ด้านหน้าก็จะแคบกว่าด้านหลังนิดนึง ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นฐานตัว L ส่วนทางด้านหน้าก็จะเป็นหัวตัว L นะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำธุรกิจได้หลายๆอย่างนะครับ ทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร ปั๊มน้ำมัน ห้างสรรพสินค้า โรงแรม รีสอร์ท หรือเป็นร้านอาหาร ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อก็ดีนะครับ อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน ตลาดร้านค้า แหล่งของกินของใช้ ห้างร้านต่างๆนะครับ อยู่ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้โรงพยาบาล ไม่เปลี่ยว ไม่แออัดนะครับ อยู่ในที่โล่ง ลมพัดเย็นสบาย อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบ ที่ดินแปลงนี้ยังเหมาะสำหรับทำการเกษตรด้วยนะครับ ปลูกยางพารา ปลูกทุเรียน บริเวณพื้นที่รอบแปลงที่ดินก็มีการปลูกทุเรียน อยู่หลายแปลงนะครับ ต้นทุเรียนก็อุดมสมบูรณ์ ต้นสวยเสมอกัน ลูกดก รสชาติดี อร่อยด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินกับเราได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ชมเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ